เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง โลกหมุนรอบเธอตอนแรกทำคนดูเอ็นดูไปกับบทบาท 3 เพื่อนซี้เด็กต่างจังหวัดของเจมส์โบแล้วก็ไอซ์นะคะ แต่จากตัวอย่างคืนนี้จะได้เห็นการเติบโตของพวกเขาในอีกสังคมหนึ่ง ซึ่งทั้ง3นักแสดงบอกว่าการสวมบทบาทเป็นหลายช่วงวัยหลายอาชีพ คือความท้าทายที่สุด เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
ของผมนะครับ ความยากเลยก็คือการที่ผมติดสอยห้อยตามเขา แล้วผมเนี่ยก็ต้องคอย support เขาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องนู่นนี่นั่นตอนที่เขากำลังทำตามความฝันอยู่ ผมก็ ไปรับไปทำงานหลากหลายอาชีพมาก ตั้งแต่แบบเด็กชงกาแฟทำเบเกอรี่นู่นนั่น ดูเป็นโอปป้าเกาหลี จนไปถึงการที่แบบ เราไป ความท้าทายคือการได้เล่นแบบหลากหลายบทบาทแล้วก็หลากหลายอาชีพมากๆ
เราก็ได้ไปทำอะไรหลายๆอย่างเป็นแบบเรียกว่าอะไรอะพยายามที่จะทำให้ตัวเอง มีเงินทองเป็นแบบ somebody ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้มาดูแลตะวันได้อะไรเงี้ย ซึ่งความเป็นชินเนี่ยชินก็จะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังหรือว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะเวลาเราทำอะไรเราแล้วเราก็จะทำในสิ่งที่แบบบางทีมันก็ ผิดบ้าง
เน้นที่เป้าหมาย
เน้นที่เป้าหมายมากกว่าวิธีการดีกว่าอะไรอย่างนี้พอเล่นตั้งแต่เด็กจน แก่เลยครับมันมี background เรื่องราวมันเยอะมากแล้วในฐานะนักแสดงไม่ว่าเรื่องมันจะข้ามขนาดไหนอะแต่เราต้องรู้ทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็เลย ยากนิดนึง
เรื่องนี้ยากมากค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งนักข่าวทั้งในด้านอาชีพทั้งด้านความรัก หรือว่าจะด้านการแสดงเองก็ยากมากๆค่ะเพราะว่ามันต้องไต่ระดับความรู้สึกแล้วก็ความนึกคิดของตัวละครเนาะว่า พอดีที่ตรงไหนมากสุดที่ตรงไหน หรือว่าถ้ามากกว่านี้แล้วมันจะไปต่อยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ยากมากค่ะ ชอบอะไรในบทบาทของตัวตะวันนะคะ ชอบที่เขาเป็นคนมีเป้าหมายชัดเจนและมีการวางแผนชีวิตอย่างถูกต้อง แต่ถูกต้องไหมอันนี้ อาจจะไม่ได้ถูก 100%สำหรับทุกคนแต่ในความต้องการของตัวตะวันเองอะตะวันอะรู้สึกว่ามันถูกต้อง
เราดูการเติบโตของพวกเขากันนะคะ แค่ก้าวจากเด็กเป็นวัยรุ่น ฉากข้าวโพดเมื่อคืน ก็ฮาจะแย่แล้วค่ะ ถ้าใครดูจะรู้ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง